สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดาสี่สองแปดเก้า Channel ค่ะ ช่องที่ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับแอปพลิเคชันต่างๆ บนมือถือค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ดาจะมาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับแอป Shopee ค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านของผู้ขายสินค้านะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ ดาจะมาแบ่งปันวิธีลบรายการสินค้าที่เราได้โพสต์ขายใน Shopee นะคะ ด้วยมือถือค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ ก็เข้าไปในแอป Shopee ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเข้ามาในแอป Shopee แล้วนะคะ ก็ให้เลือกตรงฉันที่เป็นรูปคนตรงนี้นะคะ จากนั้นค่ะก็เลือกตรงร้านค้าของฉันตรงนี้นะคะ มุมซ้ายด้านบน แล้วก็จะเข้าสู่หน้าการตั้งค่าของร้านค้าของเรานะคะ ก็ให้เลือกตรงสินค้าของฉันค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีรายการสินค้าของเรานะคะ อยู่ในหน้านี้เลยค่ะ ก็ให้กดตรงดูเพิ่มเติมค่ะ พอเรากดตรงดูเพิ่มเติมแล้วนะคะ จะมีเมนูเด้งออกมาแบบนี้ค่ะ ก็ให้กดลบค่ะ
จากนั้นนะคะก็ให้กดยืนยันการลบนะคะ เลือกคำว่ายืนยันค่ะ
พอเราลบแล้วนะคะ ก็จะมีข้อมูลนะคะ เด้งขึ้นมาว่าการลบสำเร็จ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ การลบสินค้าก็เป็นอันว่าสำเร็จสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อไปกับสาระความรู้ต่างๆ บนมือถือค่ะ สวัสดีค่ะ